ครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้ผมขอนำพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาแบ่งปันแก่ทุกท่านจากจดหมายของนักบุญยอห์นฉบับที่1ในบทที่3ข้อ11ถึงข้อ21และพระวสารของนักบุญยอห์นเช่นเดียวกันนะครับในบทที่1ข้อ43ถึงข้อ51ในจดหมายของนักบุญยอห์นในวันนี้ จะได้เห็นถึงผลของการกระทำ ที่บุคคลกระทำ ผลที่ได้รับแตกต่างกัน วันนี้ กาอิน ซึ่ง ไม่ได้รักองค์พระผู้เป็นเจ้านำของที่ไม่เหมาะสม มาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ส่วนอาเบลน้องชายมีความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้า จึงนำของถวายที่ดีที่สุด มาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า แท้ที่สุดแล้วแก่นแท้ของชีวิตก็คือความรัก ความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่เป็นพระผู้สร้างสรรพสิ่ง แต่ผลที่ กาอินและอาเบล นำ หัวใจของตนเอง นำความตั้งใจของตนเอง มาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าแตกต่างกันก็มาจาก สิ่งที่ตนเองได้กระทำ กาอิน ไม่ยอมรับผลที่เกิดขึ้นกับตนเอง ที่ น้องได้รับความรักมากกว่าตน จากองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงฆ่าน้องเสีย นี่นะครับบาปของความอิจฉาริษยา จึงเป็นบาปต้นๆในชีวิตของมนุษย์ที่ เมื่อเกิดความอิจฉาริษยาแล้ว นำทางให้มนุษย์ ไปสู่บาปที่ใหญ่โตขึ้น พี่ถึงขั้นฆ่าน้องตายเลย นะครับ ก็ นี่คือเหตุการณ์ที่ นักบุญยอห์นเตือนสติ ทุกๆคนในวันนี้นะครับ แท้ที่จริงแล้วนะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้ชีวิตกับทุกคน ชีวิตจึงเป็นของขวัญที่ดีที่สุด ที่ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้กับพ่อแม่ ทุกคนจึงจำเป็นต้อง นำ ของขวัญ คือตนเอง ด้วยความรัก มอบคืนแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยความกตัญญูรู้คุณ ด้วยความขอบพระคุณ ด้วยความรัก ด้วยความเทิดพระเกียรติด้วยการถวายพระพร แด่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีที่สิ้นสุด เช่นเดียวกันกับอาเบล ที่นำของถวายที่ดีที่สุดถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขึ้นอยู่กับการเลือก ของแต่ละบุคคล แต่ผลจากการเลือกไปสู่การกระทำ ผลที่ได้รับต้องแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับ ในจดหมายของขอโทษครับในพระวสารของนักบุญยอห์นในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน แสงแห่งความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านมากระทบใจของฟิลิปและนาธานาเอล นาธานาเอลนี้ก็คือบาโทโลมิวนั่นเองนะครับ ทั้งสองจึงเข้าใจ ในสถานภาพขององค์พระเยซูเจ้า ที่ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ นาธานาเอล หรือบาโทโลมิวได้พูดกับองค์พระเยซูเจ้าว่า รับบีพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล นี่คือแสงแห่งความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่มากระทบใจฟิลิป ฟิลิปชวนนาธานาเอลมาดู นาธานาเอลก็ ยังปิดหัวใจอยู่ยังแสงแห่งความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้ายังเข้ามาไม่ถึง แต่เมื่อเข้ามาถึงแล้วองค์พระเยซูเจ้าได้ทรงตรัสกับนาธานาเอลแล้วนาธานาเอลก็เปิดรับแสงแห่งความรักนี้จากองค์พระผู้เป็นเจ้าไปจนสิ้นชีวิตของท่าน ท่านตายด้วยความทุกข์ทรมานที่จะรักยืนยันความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าในองค์พระเยซูเจ้าไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ท่านถูกถลกหนัง ตายทั้งเป็นนะครับ นี่คือความรักที่ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้ นาธานาเอลหรือบาโทโลมิวแล้วตนเองก็ เก็บความรักนี้ไว้นำไปมอบต่อให้กับบุคคลอื่นๆ ในแถบเอเชียด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ตนเองก็ยอมตายเพราะความรักนี้ เหมือนกับองค์พระเยซูเจ้าที่ทรงยอมตายเพราะความรักที่พระองค์ทรงมีต่อมนุษยชาติทุกคน นะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล นะครับในเวลานี้ จะดำเนินชีวิตอย่างไร เพราะว่าแสงแห่งความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็กระทบใจของมวลมนุษย์ทุกคน อยู่ที่แต่ละบุคคลจะเข้าใจ องค์พระเยซูเจ้าในรูปแบบใด นะครับ ในสังคมยุคปัจจุบันการช่วยเหลือการแบ่งปัน การเสียสละตนเองทั้งฝ่ายกายและฝ่ายใจเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่น การอุทิศตน ยอมที่จะเสียสละตนเองช่วยเหลือคนยากจนคนเจ็บป่วย คนสิ้นหวังคนหมดกำลังใจ เดินทางไปทุกที่ทุกทางที่มีคนยากจนที่ยังมีคนรอคอยความช่วยเหลืออยู่ ยังมีอยู่ในโลกนี้ ยังมีคนประเภทนี้อยู่ อีกคนอีกประเภทหนึ่ง ก็ยังมีอยู่ในโลกนี้ สงครามยังเกิดขึ้นแม้กระทั่งในวันสิ้นปี อิสราเอลยังถล่มฮามาส ฮามาสยังถล่มอิสราเอล สงครามรัสเซียยูเครนก็ยังเกิดขึ้น นี่คือคนอีก ประเภทหนึ่งคนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ มีเป้าประสงค์ ด้วยการเลือกของตนเอง ความอิจฉาริษยาก็ยังคงมีอยู่ เหมือนกาอินที่อิจฉาอาเบล แต่ทุกๆการกระทำของแต่ละบุคคล ตนเองจะต้องรับผิดชอบต่อพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า ต้องเปิดเผยตนเองทั้งหมดในสิ่งที่ตนเองได้กระทำ แล้วก็ ผลของการกระทำนี้ บางทีไม่ใช่ตกอยู่กับผู้กระทำเท่านั้น ตกไปถึงลูกหลานของบุคคลนั้นๆด้วย ถ้ากระทำความดี เสียสละช่วยเหลือผู้อื่นอุทิศตน แบ่งปัน ช่วยเหลือทุกคน ผลดี ไปสู่ลูกหลานด้วย ห้ามหันกันสงครามอิจฉากัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ผลก็ไปสู่ลูกหลานเช่นเดียวกัน มนุษย์จำเป็นต้องเลือกข้าง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะอยู่ข้างความดี เหมือนกับอาเบลก็เดินเลย รักองค์พระผู้เป็นเจ้าสุดจิตใจ ในทุกเวลานาทีของชีวิต ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน แล้วเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ